สวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดีวันพุธว่าสิมาอัปเกรดเรื่อง snow ให้เบิ่งย่างผ่านหน้ากล้องแล้วมันตัด สัญญาณเบิดไฟฟ้าก็บ่มี เสียไว้น้อยๆหนึง อากาศวันพุธเนาะหน้าบ้านหน้าบ้านมันตกตั้งแต่ snow มันตกตั้งแต่วันน่ะนะวันหยังก็ ตอนแรกวันจันทร์โอ้ไม่ใช่ ตอนเช้าตอนแรกวันอาทิตย์ snow ตกเนาะ ตอนแรกวันอาทิตย์ snow มันตก แต่ตอนนี้มันมามื้อคืนนี่มันตกเหอะโอ้กล้องเลิกเลยนะกล้องเลิกพี่น้องกล้องเลิกหน้าบ้านเนาะแล้วเอาหลัวมาสวนให้เบิ่งอันนั้นบ่ค่อยไปย่างไกลหน้ากล้องที่ได้นะมันนั่นน่ะเอาบ่แม่นหน้ากล้องหน้าบ้าน <laughs> นะมันตัด เปิดส่งให้เบิ่งบรรยากาศทาง Greenville พี่น้องใครมีเวลาเบิ่งก็เบิ่งเด้อบ่มีเวลาเบิ่งก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยไปคลิกไลค์มีแต่พอแลนดี้คลิกไลค์ thank you พอแลนดี้ thank you พอแลนดี้คลิกไลค์แต่ว่าเขาย่างไปหามันบ่มี Wi-Fi มันบ่มี Wi-Fi แล้วมันมันตัดขอสิพายางซ่อมเบิงทางเมือง Greenville นะคะ Greenville เท็กซัสกับประมาณนี้พี่น้องแต่ว่าข่อยออกนอกปุ๊บแล้วมันจะมี Wi-Fi มันก็สิตัดของข่อย มันบ่ connect กับ Wi-Fi สิสิมันสิบ่ connect กับ Wi-Fi พี่น้อง มันก็สิประมาณนี้ ประมาณนี้เมือง Greenville เพราะว่าก็พยายามอยากมาถ่ายคลิป อยากมาถ่ายคลิปเออนั่นทุกมื้อเนาะถ่ายคลิปทุกมื้อลง YouTube พี่น้องฝากติดตามได้เลยใน YouTube Nadia Texas Channel Nadia Texas Channel เพราะว่าเฮามาลงคลิปลงในใน YouTube มาเฮ็ดคลิปลง YouTube แล้วก็ถ่ายลงในเอ่อ Facebook นำเนาะไผเบิ่งก็ไม่มีเวลาเบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อบ่ถือโทษโกรธเคือง <laughs> ไผอยากเบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาเฮาก็ลงแบบว่า fun ๆเนาะพอความ happy ว่างๆคนว่างๆงานอยู่บ้านก็บ่มีหยังแต่ละมื้อตื่นเช้ามากินข้าวแล้วอาบน้ำกินข้าวแล้วก็พยายามเฮามาอันนั้นถ่ายเอาคลิปเก็บความแบบว่าภาพทรงจำไว้ใช่วัดโอ้ร้านสายสบายดีอยู่ท่านนอนบ่บอกล่ะอยู่โค้งเจียมบ่หรืออยู่กรุงเทพอยู่โค้งเจียมหรืออยู่กรุงเทพลูกประพินลูกประพินลูกร้านบ้านหอยเงินกลาง สบายดีล่ะอันน่ะน้าสาวว่าพาเบิ่งน้ำแข็งเออน้ำ snow สมมุติน้ำแข็งหรอก snow ว่าเป็นบ้าอันน่ะมาเฮ็ดคลิปลงใน YouTube ไปกดเอ่อกด Subscribe ให้อาได้เด้อโอ้อยู่โค้งเจียม โอ้แม่นบ่สบายดีโค้งเจียมทางไหนก็หนาวบ่หนาวบ่ทางพุ่นนึกว่าไปอยู่กรุงเทพคือตอนนั้นจะว่าไปเฮ็ดอันน่ะโอ้ไปเฮ็ดเวียกอยู่อันหยังก็ไปเป็นเชฟอยู่ไสอยู่ก็อยู่หาดได้ก็ไปเป็นเชฟอยู่อันน่ะบ่อยู่อำอันน่ะอยู่หานอาหารโค้งเจียมวะอู้เฮาเบิ่ง <laughs> โอ้มีคนหนึ่งเขาจะออกมา ชมวิว โอ้น้าสาวบ่ได้ถือขากล่องยาวๆมา มันก็สิได้ประมาณนี้ พาเบิงแล้วพายางกลับบ้านมันก็ยางลมเลยมันหนาวเนาะ มีคนหนึ่งเขาจะออกมา แล้วก็พาได้ยางได้แถวไกลๆบ้าน ถ่ายคลิปลง YouTube เป็นจังไดทางบ้านบ่มีโควิดบ่อยู่โขงเจียมเฮาล่ะ คือสิบ่มีดอกทางนั้นเนาะ เพราะว่ากินอาหารอันน่ะปลอดสารพิษบ่มีพยาธิดอกเนาะ โควิดย่านละแถวนั้น โควิดลงลอยน้ำโขง โควิดลงลอยน้ำโขงน้ำมูล ตายไปละ <laughs> เดี๋ยวพาส่งบรรยากาศ อาสาวมาเฮ็ดคลิปลงอันน่ะ ในอันนั้น บ่มีครับเออแม่นแต่โควิดแถวนั้นบ่มีหรอกเนาะ เห็นก็ว่าอยู่ได้เขาก็มีข่าวอยู่ได้ว่าแถวโขงเจียมบ่มีโควิด เพราะว่ามันหยาดเนาะมันหยาดน้ำเนาะโควิดหยาดน้ำ นี่แหละจะประมาณนี้ อัพอัพเกรดแต่แบบ <laughs> อัพเกรดแต่ละมือ <laughs> อู้หนาว อัปเกรดแต่ละมือ แล้วสิไปเอาของมา กวดอู้ ทางกล่องบ่ไหลวะ จักโมงละตื่นคือตื่นเช้าแท้ตื่นเช้าบ่ตื่นเช้าบ่ได้นอนดึกนี่นะ ตื่นเช้าได้นอนดึก ไปตึกป่าบ่อันไปใส่หม้องได้อยู่บ่ทางนั้น ยังลงใส่หม้องอยู่บ่ บรรยากาศบ้านเมือง โอ้ แล้ว แล้วเราเอา เอามาปั้นสโนว์ดีไหมเนี่ย เอาเอาดัวมาสวนเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดปั้นสโนว์ไว้ดีบ่ ประมาณนี้ สารบ้านเมืองมาชมอากาศเย็นๆ โอ้ โอ้ยนกแล้วโอ้ยให้เบิ่งนกกันนะ นกมากินข้าวอยู่หน้าบ้าน ดูนกดูนก นกมากินอาหารน่ะ นกหลายๆน่ะป้านกกระจิบ นกกระจิบเลยนี่เนาะ นกกระจิบคักๆนี่ นกกระจิบ โอเคเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน มื้อนี้วันพุธที่สิบแปด ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แล้วมื้ออื่นทายไม่ใจ อย่ารำคาญกันเด้อ รำคาญก็ปิดไว้เด้อ แต่ว่าเขาขอถ่ายคู่มือเด้อ โอเค บ๊ายบาย